สวัสดีครับ มาดูอีก ถึงซ่อมบำรุงหัวแก๊สนะครับ หลังจากที่ผมได้แก้ไขหัวนี้ไป หัวนี้ ที่อุดตันนะครับ อุดล่างล่างวาล์วตัวนี้ แล้วก็ว่าล่างวาล์วตัวที่อยู่ถังมัน ถือว่าใส่ได้นะครับ ลองแล้วก็ใส่ได้ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่ที่ผมเคยเคยพูดไว้ว่า ที่ทิ้งไว้นะครับ เป็นปี เป็นหัวแก๊สเล็กนะครับ ขนาดเล็กเนี่ย ขนาดเล็ก เล็กพริกขี้หนูนะครับ เล็กๆเนี่ยจะว่าแห้งคือกันนะครับ เป็นหัวฟูนะ สั่งจาก Lazada มานะครับ ในราคา สามร้อยแปดสิบ บาทนะครับ สามร้อยแปดสิบ บาท ค่าส่ง ประมาณ แปดสิบ บาทนี่แหละมั้ง ถ้าถ้าจำบ่ผิดนะ มาก่อนนะ แต่ทุกมื้อก็บ่ฮู้ว่าราคาเท่าใดนะ ผมสั่งมาสองปีแล้วนะครับ สั่งมาสองปีใส่อยู่ อยู่ว่าวันหนึ่งมันก็ บ่เร่งไฟบ่ขึ้นนะครับ ผมก็จึงถอดตัวนี้ออกไปล้าง พร้อมกับหัวนะครับ หัวนี้ หัวนี้ก็เป็นหัวแก๊สเก่าที่ เคยใส่กับตัวก่อนๆมานั่นแหละ เป็นของยี่ห้อ Lucky Flame ค่อนข้างจะดีนะครับ ทนทาน ตัวนี้สี่ร้อยห้าสิบนะครับ ตัวเดียวเนี่ย หัวตัวเนี้ย สี่ร้อยห้าสิบ บาท แต่สายเนี่ยหาบ่เห็นแล้ว <laughs> สายสายตัวนี้นะครับ หาบ่เห็นแล้ว เนื่องจากผมถอดออกล้างแล้วก็ เอาตากไว้เนาะก็บ่ฮู้ว่าผู้ใดเอาไปใส่แล้วนะครับ หาบ่เห็นแล้ว หาย สายมันหายนะครับ แยกชิ้นส่วนแล้วสายมันหาย ผมจึงได้สั่งจาก Lazada มาอีก นี่นะครับ เป็นสายแก๊ส เม็ดละร้อยนะครับ เม็ดละร้อยสั่งมาเม็ดห้าสิบ ก็ร้อยห้าสิบค่าส่งอีกสี่สิบสองเป็นร้อยเก้าสิบสอง ถ้าเอาแต่สายอย่างเดียวนะร้อยเก้าสิบสองรวมค่าส่ง แต่ว่าเนื่องจาก เขามี เขามีแบบโปรโมชั่นนะครับ ถ้าสั่งสายพร้อมกับหัว หัววาล์วเนี่ย วาล์วแบบนี้แหละ แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าเป็นยี่ห้ออิหยังนะ สิได้ในราคาร้อยห้าสิบบาท หัวเนี่ย ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ร้อยห้าสิบ ตัวนี้ก็ร้อยห้าสิบ เป็นสามร้อย รวมกัน แล้วก็รวมค่าส่งสี่สิบสองบาท เป็นสามร้อยสี่สิบสองบาทนะครับ ก็ถือว่ามันคุ้ม ก็เลยลองสั่งเป็นชุดมา แล้วก็สิแกะเบิ่งว่ามันสิเป็นลักษณะใดนะครับ อันนี้ก็สั่งมาแต่โดนแล้วนะครับ ยังบ่ทันได้มีเวลาใช้ ยังบ่ ยังบ่มีเวลา มาประกอบนะครับ เนื่องจาก คือว่าผมยากหลายอย่างนะครับ ทำมาค้าขายนี่ยากยาก ค่อนข้างจะมีเวลา มื้อนี้ก็พอมีเวลาว่างนะครับ มีเวลาว่างเป็นวันหยุดนะครับ วันที่ยี่สิบแปด กรกฎาคมสองห้าหกห้าเป็นวันหยุด ก็จึงพอมีเวลาว่าง มีเวลามาซ่อมแซม อันใดที่มัน พังนะครับที่มันเสียหายที่เก็บไว้ ที่ยังบ่ได้ถิ่มไปนะครับ เดี๋ยวเราจะแกะเบิ่งหัวก่อน แกะเบิ่งหัวแก๊สนะครับว่ามันจะเป็นแบบใดนะครับ จะลองเบิ่งว่ามันสิใช้ได้บ่ เป็นวาล์ว เป็นวาล์วแบบใดนะ อ๋อเป็นวาล์วแบบบ่เร่งนะครับแบบนี้แบบเตาครัวเรือนเตาแก๊สธรรมดา มันบ่แม่นหัวฟูนะ อันนี้มันเป็นหัวฟูนะครับต้องต้องแยกประเภทออก เนี่ย อันนี้มันเป็นมันเป็นหัวแก๊สธรรมดาแบบ แบบติดตามครัวเรือนทั่วไปนะครับ เป็นยี่ห้อ Lucky Flame เอ้า Lucky Flame คือกันบ่ ของปลอมบ่วะ <laughs> คือสิถูกแต่ร้อยห้าสิบบาทเนาะ แต่อันนี้อันนี้ของแท้แน่นอนเพราะว่ามันใช้มาหลายปีแล้วนะครับหัวนี้หัวเขียวๆเนี่ย อันนี้ก็บ่บ่แน่ใจนะครับว่าเป็นของแท้หรือเปล่านะ เป็นคอนแคนคอนแคนนะบ่แน่นนะ แต่อันนี้มันแน่นนะครับเพราะหัวนี้มันแน่นนะ แต่อันนี้มันเป็นคอนแคนคอนแคนนะ ล็อก Lucky Flame หยังคือสิเป็นคอนแคนแบบนี้นะ เอ๊ ของแท้บ่วะ ไทยแลนด์นะ อันนี้ยี่ห้อ ผลิตอยู่ไสนี่ Lucky Flame ก็บ่มีนะครับบ่มีหม้อง ว่าไทยแลนด์หรืออันใดนะ ตัวเก่านี่นะ แต่อันนี้ก็บอกว่าไทยแลนด์นะ อืมก็น่าแปลกนะว่า ของ Lucky Flame มาขายคู่กับสายเนี่ยคือถูกแท้ เป็นหยังคือราคาถูกแท้เนี่ย สายก็ค่อนข้างอย่างดีเลยนะครับ ค่อนข้างอย่างดีนะ บ่แม่นว่าของโหลนะครับ ดีนะหนา มีคุณภาพนะ อ๋อจะสรุปว่าหัวนี่ใช้บ่ได้นะครับสรุปว่าหัวนี่ใช้บ่ได้กับกับ กับหัวเร่งแบบนี้ อันนี้เขาเอิ้นว่าหัวเร่งหรือว่าหัวฟูนะครับหัวเร่งหรือหัวฟู ไอ้วาล์วแบบนี้ใช้บ่ได้นะครับวาล์วแบบนี้ใช้สำหรับเตาแก๊สทั่วไปที่ใช้ในภายในครัวเรือน เป็นเป็นเป็นเตาแก๊สหัวเขาเรียกหัวหยังผมบ่รู้นะ หัวธรรมดาหรือเปล่า <laughs> ซึ่งมันบ่เป็นหัวฟูนะครับ แบบนี้มันเขาเรียกว่าหัวฟู เป็นเป็นวาล์วแก๊สหัวฟู สามารถเร่งได้แบบแรงๆนะครับอันหมู่นี้มันเป็นหัววาล์วแก๊สธรรมดา มันอาจจะถูกมันอาจจะราคาถูกกว่าหัวหัวเร่งก็ได้นะ มันเขาจึงขายคู่กันมา เดี๋ยวมันจะมาต่อสิต่อ ต่อเข้ากับหัวนี่เนาะ หัวเดิมมันนี่แหละ ซึ่งเดี๋ยว ถอดออกมาล้างตัวนี้อุดเป็นคล้ายๆเทียนไขเลยนะครับ อุดอยู่ในรูเนี่ยในรูเนี่ย เป็นเหลืองๆคล้ายๆเทียนไขนะครับเป็น เป็นก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นอิหยังเป็นเขม่าของ พวกน้ำแก๊สหรืออะไรอันใดก็บ่ฮู้เป็นเป็นไขนะ อยู่ในนี่ยังบ่ทันได้ดำนะตอนที่ผมเอาออกมาล้างนะมันมันสิบ่ดำคือจั่งหัวนี้ ไอ้ไอ้หัวที่ใส่เนี่ย โอ้ยบ่หัวนั้นหัวนั้นหัวนั้น หัวนั้นนะครับหัวนั้นดำเลย อุดตันคล้ายๆกันทำนองเดียวกัน อุดตันในเชิงคล้ายๆทำนองเดียวกันนะครับอุดตันตรงนี้ แต่ว่าอันนี้มันเป็นสีเหลืองสีเหลืองออก ออกส้มๆนะครับอุดตันอยู่ตรงนี้แหละแต่ผมก็ได้ล้างเรียบร้อยแล้วล้างไว้เป็น หลายเดือนแล้วล่ะแล้วก็ถิ่มไว้นะครับ เพราะว่ายังบ่ได้ใช้งานเนาะ แต่ก่อนน่ะก็ขายทอดไก่ป๊อบ ต่อมาผมก็ได้มาย่าง มาล่านะย่างมาล่าก็จึงบ่ได้ใช้เตามื้อนี้ ก็จึงได้ถิ่มไว้นะครับ เดี๋ยวผมสิประกอบลองเบิ่งว่าสิใช้ได้งานได้บ่ โอ้แน่นนะ สายค่อนข้างมีคุณภาพนะครับ ที่สั่งมาจาก Lazada นะ ค่อนข้างจะมีคุณภาพนะแน่นปิ๊กเลย แน่นมากๆนะครับ ของใหม่นะฟิตธรรมดาแหละ ของใหม่ย่อมมีความฟิตแม่นบ่ อันตัวเข็มขัดเนี่ยก็ต้องขันเขาย่างให้ให้มันแน่นที่สุดนะครับ ให้มันแน่นที่สุด หมุนยากครับ ขัน ถ้าต้องขันเข้าใส่ไขควงขันเข้าให้แน่นที่สุดเท่าที่จะแน่นได้นะครับตรงนี้ เป็นการ safety บ่ให้แก๊สรั่วนะครับ แทงมือของละ ก็คือก็คือบ่ให้สายมันหมุนได้นะครับจับหมุนมันก็บ่หมุนละ แต่อีกฝั่งหนึ่ง ก่อนจะเสียบต้องเอาปลอกเข็มขัดเนี่ยเข้าก่อนนะครับก่อนจะเสียบเอากับหัวนะ หัวนี้ ดันเข้าให้สุดเลยนะครับ ดันเข้าให้สุดทองเหลืองเลย วาล์วทองเหลืองเนี่ย ทำไมก็เอามา โอ้ย แล้วมันก็ขัน ขันในตัวนี้ให้มันแน่นๆนะ เอ้า เขาปิดทางว่ะ อยู่ข้างล่างก็ได้นะ อุ้ย เอาเข้าผิดทางนะครับ จริงๆต้องเข้าอีกครั้งให้ ให้หัวน็อตมาอยู่ด้านบน แต่ว่าเป็นหยังขันได้คือเก่านะ การถอดออกนะ เนี่ยเอาไว้ลักษณะนี้เขาจะได้ขันง่ายๆนะครับ เวลาแก้ไข เวลามีปัญหาเขาจะได้แก้ไขง่ายๆนะ หัวน็อตอะเอาเอาขึ้นข้างบนแบบเนี้ยจะได้แก้ไขง่ายๆนะ เอาให้แน่นที่สุดนะครับ ตรงนี้มันเป็นการ safety บ่ให้แก๊สรั่วนะครับ เข็มขัดตัวนี้ เอาให้แน่นที่สุดเท่าที่จะแน่นได้ แล้วก็บิดมั่งว่ามันหมุนได้บ่ ถ้ามันแน่นแล้วก็ ถ้ามันหมุนบ่ได้ก็แสดงว่าใช้ได้ผ่านนะครับ มีแต่ของห้าง มีแต่ของห้างมาซ่อม เราจะลองไฟมั่งนะครับ เดี๋ยวก็ติดต่อกับเตาเดี๋ยว ถอดหัวนี้ออกก่อน ค้ำให้แน่นๆนะครับแก๊ส อุ้ย คือฟูว่ะ อ้าวลืมปิด <laughs> ลืมปิดว่าวนะครับลืมปิดว่าวตัวนี้ ใส่ใส่เข้าไป โอ้เหม็นแก๊สเลย เดี๋ยวนะ ของบางอย่างที่มันเขาคิดว่ามันเสียมันพัง ก็ยังบ่จำเป็นต้องทิ่มนะครับ เอามาแก้ไขซ่อมบำรุงได้ เดี๋ยวลองไฟมา หลังจากที่เปิด ก็ต้องเปิดแก๊สตัวนี้ก่อนนะครับเปิดวาล์วปุ๊บ เออเสียงเงียบดีนะครับบ่มีแก๊สรั่วนะ นี่อันนี้คือปกติเราจะต่อจากตัวนี้นะแต่ว่าผมบ่ค่อยใส่ดอกตัวนี้ ผมจะใส่ตัวนี้เลยนะครับจะเปิดตัวนี้แล้วครับยิงเอาเลย แบบนี้อ้าวใส่ได้นะครับ ถือว่าใส่ได้นะ ตัวนี้น้อยเนี่ยแห้งดีนะครับ หัวถึงจะเล็กแต่แต่ว่าไฟเนี่ยก็แรงบ่ได้น้อยหน้าหัวใหญ่ๆแบบแบบนี้เลยนะครับตัวนี้น้อยเนี่ย ว่านะ แรงนะเดี๋ยวมันถือโทรศัพท์ ค่อนข้างแรงนะครับเร่ง ใส่ไฟแรง ได้ทันใจเวลาขายของทอดได้ทันใจนะครับ ตัวนี้ก็เป็นวาล์วเล็กๆอยู่นี่ปรับอยู่ในนี้นะครับปรับ ปรับอยู่ในนี้บ่ให้บ่ให้บ่ให้หม้อดำ เราก็ต้องปรับอยู่ในนี้ บ่ให้ลมเข้ามากก็เป็นไฟแดงแต่ว่าหม้อสีดำ เออประมาณนี้ก็พอแล้วนะครับประมาณนี้พอแล้ว อ่ะก็ถือว่าโอเคนะครับใช้ได้นะครับ จากของเก่า คิดที่คิดว่ามันน่าจะร้างอยากจะพังไปแล้วนะ ที่ถิ่มไว้เป็นปีสองปีนะอย่างเตาหัวใหญ่เนี่ยก็เกือบสองปีนะที่ผมใส่ ผมถิ่มไว้แล้วก็มื้อนี้ก็มีเวลาว่างมาแก้ไขก็ถือว่าใช้ได้ผ่าน แล้วหัวน้อยนี่สายตัวนี้หายนะครับหายหลังจากที่ถอดออกไปล้างถอดหัวนั้นออกไปล้าง แยกเป็นชิ้นส่วนไว้ตากแดดไว้แล้วปรากฏว่าสายตัวนี้มันหายนะครับ เนี่ยถ้าสายใหม่ๆจะสีขาวแบบนี้นะ ถ้าสายผ่านไปสิบปีก็จะเป็นแบบนี้สีเหลืองแต่ก่อนแต่ก่อนสายนี่ก็เป็นสีขาวแบบตัวนี้แหละ แต่ว่าตอนแต่มันก็ยังมีความยืดหยุ่นอยู่นะครับยังบ่ได้กรอบบ่ได้แข็งกระด้างไปนะ เดี๋ยวปิดไฟก่อนเนาะ สายตัวนี้ยังบ่ได้แข็งกระด้าง จึงสามารถนำมาใช้ได้อยู่นะครับ ถ้ามันกรอบมีรอยมีรอยร้าวจั่งซี้ก็จึงจะเอาทิ้ง ทิ้งไปซื้อใหม่นะครับ แต่ว่าตัวนี้มันเนี่ยถือใหม่ สายใหม่มันก็ยังมันสีสีขาวใสแบบนี้เลย ผ่านไปสิบปีก็สิเหลืองแบบนี้นะครับ <laughs> แต่ก่อนสายตัวนี้ก็เคยขาวใสแบบนี้แหละ อ่ะก็ไว้ประมาณนี้นะครับ การบำรุงรักษาแก้ไขสิ่งที่เราคิดว่ามันพัง มันเสีย บางครั้งก็บ่ต้องทิ้งเสมอไป สามารถนำกลับมาใช้ได้ใหม่นะครับ เดี๋ยวมีอะไรดีๆ เออเดี๋ยวเกี่ยวกับเตานะ เกี่ยวกับเตานี่คือเตา นี่ก็คือเตาย่าง เตาย่างหม่าล่านะครับหนึ่งเตา สองเตา สามเตานะครับ แล้วก็ สี่เตานี้ นี่สี่เตานี้ เตาทั้งหมดนะมีสี่อัน ตรงนี้ตรงนี้เป็นเป็นบริเวณเก็บของที่มันมีปัญหา <laughs> ก็อาจจะดูรกรุงรังนิดนึงแล้วก็เครื่องมือนะครับพวกเครื่องมือเครื่องใช้นะ ที่ เครื่องมืออุปกรณ์นี่แหละซ่อมบำรุงนี่แหละ ก็ค่อนข้างจะรก จักหน่อย ตอนนี้ก็เป็นน็อตเป็นอย่างเนี้ยที่ผมเก็บใส่ไว้นะครับ เป็นบริเวณเก็บ เก็บของ บริเวณที่เก็บของสำหรับ แก้ไขเดี๋ยวถ้า มีเวลาอีก ผมคิดว่าจะรื้อออกมาซ่อมเบิ่งนะครับ เตาสามตัวนี้ ปัญหามันคือหยังก็คือเร่งบ่ขึ้นเร่งบ่ขึ้นคล้ายๆสองหัวนี่แหละ เร่งบ่ขึ้นก็คือย่างสุกบ่ทันลูกค้านะครับ ไฟมันเร่งบ่ขึ้นก็คิดว่ามันต้องตันอยู่ในนี่แหละในหัวแก๊สหม้องใดหม้องหนึ่งมันมีปัญหานะ คิดว่ามันต้องเป็นคราบเขม่านะครับ แต่ว่ามีไฟบ่มีแต่ว่ามันมันเร่งบ่ขึ้นนะครับ ความร้อนมันบ่ทันใจบ่ทันบ่ทันขาย บ่ทันขาย ตอนนี้ทิ้งไว้ซื่อๆนี่สามเตานะครับหนึ่งเตาใหญ่สองเตาน้อยนะครับ นี่เตาน้อย เตาเล็ก เตาเล็กหนึ่งสอง อันนี้เตาใหญ่แล้วก็แล้วก็อยู่เทิงรถผมอีก อยู่เทิงรถก็เตาใหญ่ เตาใหญ่นี่สี่พันห้านะครับซื้อมา เตาน้อยนี่สามพันห้า สองตัวนี่เจ็ดพันเลยเด้เตาน้อยๆนี่ เตาใหญ่น่ะสี่พันห้าสองตัวครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรดีๆใหม่ๆเดี๋ยวถ้าเวลารื้อตัวนี้แล้วถ้าซ่อมได้เดี๋ยวจะเอามา วิธีซ่อมวิธีแก้ไขมาฝาก เอฟ ซี ของเราทุกคนนะครับ ก็เพื่อเป็นแนวทาง ว่าบางสิ่งบางอย่างเราบ่ต้องทิ้งเสมอไปนะ บ่ต้องทิ้ง ที่สิ่งที่เราคิดว่ามันจะพังจะเสีย บ่จำเป็นต้องทิ้งแม้แต่พัดลมผมยังซ่อมเองเลย <laughs> เบิ่งอะไหล่กองอีหลี อะไหล่พัดลมนะครับ อะไหล่พัดลมมา อันนี้คือซ่อมบ่ได้ อันนี้คือซ่อมบ่ได้แล้ว ถ้าซ่อมบ่ได้ก็เป็นลักษณะนี้ฮะ เอาไว้เพียง ส่ำนี้ก่อนเนาะ ครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตาม อันใดที่มีสาระดีๆเดี๋ยวเอามาฝากอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับ